โอ้โหขอโทษผมขอโทษ ไม่ได้ล้อเลียนพี่นะพี่มันแค่แบบพอเห็นพี่ทำแล้วมันแบบ
อดใจไม่ได้ที่ต้องทำ
พี่เท่อะเออ
เอาของขวัญไหมพี่ส่งของขวัญให้ได้รับปะ
น่าจะได้รับแล้วนะครับ
วันนี้พี่จะไม่ toxic หนึ่งตาครับ
คิดว่าพี่โต
So many shiny new toys.
<chuckles> ไม่ toxic แค่คำพูดนะ <laughs> เมื่อกี้ขโมยของมึง <laughs> แต่ขโมยเล่นๆไม่มีอะไรดีๆก็
So many shiny new toys.
ทีแรกมันมี repeating crossbow ม่วงไงพี่
ไม่ได้อยู่ที่กู
ใช่ ถ้าพี่หยิบไปนี่ผม คงจะเสียใจน่าดู
รู้แล้วจะพูดว่าจะด่าแต่เกรงใจกูอยู่
<laughs> ใช่
เฮ้ยมีคนอยู่กูอะ
พูดคำนั้นดิ
โอ้ยมันเป็นพระ
ไอ้เชี่ยติด
โอ้ยโอ้ยมันรีเฟกกูช่วยด้วยอ้าช่วยด้วย
กำลังไปสัตว์โคตรไกลเลย
สวยกล้อง โทษที คือพี่โดนกำนำสนอง <chuckles> เพราะพี่เปิดกล่องปุ๊บไอ้เหี้ยนี่สไลด์มาแย่งดาบคู่
ตรงนี้มีเกาะฟ้าโต
ตรงนี้มีคนเต็มเลย
พี่โต
โตมาเกาะฟ้าก่อน
โอ้ยหลังเข้ากล้อง
Good for you too. Patience is a turn.
พี่อยู่คนเดียว
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวกูไปเกิดใหม่
โอ้โหมันทำอะไรของมันวะ
You ready for a show? Good for you too.
กล้องเดี๋ยวพี่จะ ขยี้มันเหมือนแมลงเลย
ฆ่ามัน
Always use protection.
เอ้ามันตายหมดเลยเหรอ
ใช่
ขาดตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่มันขาดตัวหนึ่ง เป็นไงล่ะยุ่งกับเพื่อนและสหายกู
หลังเข้าแอะ
I hope it's good for you too.
เฮ้ยยักษ์มายักษ์มา จับกูโดนดิ
Do the trick.
จับก็โดนดิ โอ้ยกูโดนจับ
อือหือ I'm dead bro ให้เกิดใหม่เลยปะโอเค
เกิดใหม่เลยเกิดใหม่เลย
โอ้ยกูตาย เจอจากคนสังหารพิฆาต
ผมขอโทษครับผมสู้มันไม่ได้
พี่จะได้ใกล้ได้สี่แล้วก็
Oh, did I worry you? You ready for a show?
โอ้ยเชี่ย
ช่วยหน่อยเดี๋ยวกูบังให้
หนีไปพี่ยิม
หนีหนีได้ยิมหนีเลย
Queens of the night.
ถอยยาวเลยถอยยาวเลย ไม่มีอาวุธอ่ะ
กูก็ไม่มีเหมือนกัน
พี่น่าจะตายแล้วก็
Oh, too
ขอโทษครับ
Worry.
ไม่ทำอย่างนี้ได้ไหมครับ
คนอย่างมึงพี่ยิม
ก็มันมีคำว่าสีม่วงทำให้สับเพี้ยนไปหมดอะอะไรที่เป็นสีม่วงหรือหลากสีอะ
So many shiny new toys.
มันทำให้ทุกอย่างผิดเพี้ยนไปหมดขอโทษที
พี่โต้ พี่โต้
ครับ
Does anyone need this?
ผมให้กรอบม่วงแล้ว
ครับ
ไม่
ได้ครับเอาอะไรมาแลกอ่ะ
นี่
ไอ้เหี้ยไม่เขาไม่มีตั้งแง่อะไรกับมึงเขาแค่แบบให้
ไม่หมายถึงอยากได้อะไรกูจะช่วยหา
คน คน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 
อยากได้คนเหรอ อ๋อ
ข้างหลังเนี่ย
Don't let me have all the fun.
อ่า
ไอ้ยิมปัดตก
เออขอโทษ
Refreshing.
โอ้ยกูโดน ไอ้เหี้ยเอ้ย ยิมไปไหนอะ
กูตกเหมือนกัน
เกิดใหม่ดีกว่า
เออ
จะได้รีบมาช่วย
ไม่ทันหรอกก็
พี่ดูถูกพี่ยิมเหรอ
Oh, did I worry you?
ไปเร็ว
That too much for you?
สวยก็
You ready for a show?
โอ้ยช่วยด้วย ตายเฮียตาย ไม่จะตายแล้ว เอาตัวกะหรี่เอาตัวนี้ฆ่าแม่ง
I hope this is good for you too.
ช่วยยิงหน่อยนะ
เอ้ยไม่คิวมันก่อนวะ
Hey, starling.
เพราะมันทันกล้องโฟกัสอยู่ โอ้กูเร็วไปว่ะ
เอ้ยฆ่ามันก่อนเลย ทางกูฆ่ามันดีกว่า
ช่วยได้แล้ว มันช่วยเพื่อนอยู่มันช่วยเพื่อนอยู่
ไม่มีเกาะแป๊บนึง
มันช่วยเพื่อนอยู่โอเค เดี๋ยวกูช่วยเตือนว่ามันช่วยเพื่อนยิมไปไหนวะ
พี่ไอ้นี่อยู่
มันช่วยเพื่อนอยู่
พิมกดเข้าประตูมิติไปเลยพี่
กูตายอะ กูไปเกิดใหม่แป๊บ
ผมขอโทษครับพี่โต้ สู้ไม่ไหว แต่พี่เห็นที่ผมเคาน์เตอร์มันวะโพซอสอะ
กูน่าจะไปบินวิญญาณ
เห็น
บอก พอพี่
เมื่อกี้มันชะงักหนึ่งจังหวะเห็นป่ะพี่เลยกะผิดเหี้ยมันเป็นท่าของมันที่พี่ไม่ชินแหละกระบวนท่าโพซอสอะ
อืม เพราะมันหมุนสับหมุนสับหมุนสับไงถ้าชาร์จสามอะ
อืม
แม่งเลยเดายากนิดนึง พอไม่รู้ว่าแม่งชาร์จมากี่รอบ
จังหวะมันไม่เหมือนอาวุธอื่นด้วยแหละโพซอสอะตอนหมุนชาร์จอะ
เยีย
ริโก้ตรงนี้ไม่เกาะฟ้า
ทำไมมันต้องทำเสียงอย่างนั้นด้วยวะ
เสียงไง
มันอู้ look what I found เสียงโคตรหื่นกามเลย
<laughs> มึงนี่ขี้จัดตัวละครเกมนี้เหมือนกันนะเนี่ย
กูไม่เห็นเจอคนเลยโต้มึงโกหกกูเนี่ย
น่าจะหน่อยถอยห่างไปแล้ว
แต่ของดีใช้ได้นะ
ดีใช้ได้เลยกูมีอาวุธทองแล้ว
อาวุธอะไรอ่ะ
จริงปะเนี่ย
สเปียร์
นี่ไง the enemy has spotted you
มันไม่โดนกูเพราะมันอยู่ฝั่งมึง
โอ้ยโดนยิงจากตรงไหนไม่รู้
เดี๋ยวไปช่วยยิม
ผมเห็นละ
And I thought we had a future.
สวยกล้อง
พี่โต
ครับ
Oh,
โอ้ยกู ตาย
is that too rough for you?
เชี่ยทำไมมันเข้ามาข้างหลังตด <laughs> โอ้
I hate being ignored.
อ๋อ เราแยกย้ายกันอยู่เนี่ย โทษครับ
ไม่ได้แย่กูอยู่กับมึง มีอยู่ตรงนั้นสองตัวแล้วก็ ไม่เรากล้องสู้กันหน่อยยิม
ไม่รอ
หลังเข้ากล้องระวังนะ เออไม่รอแล้ว
We had a
ไม่ควรรอตั้งแต่แรกพี่
พี่กล้องเราอยู่โทษที
Oh, did I worry you?
เฮ้ยมันชุบเพื่อนนี่หว่า
Who's up next? I'm gonna need a moment, okay? I hope it's good for you too. I hope it's good for you too.
โอ้ยเฮีย
โอ้ย
On my
ไวเปอร์หนิงโล
อ่า โหตันนานจังวะ
เอื้อ บรรทัดทอง หรือไปให้อาหารปลาที่ท่าน้ำนนท์ โต้กับวัน
Ah, so many shiny new toys.
อันนี้มึงร้องเพลงหรือว่ามึงพูดอะไรวะเมื่อกี้
<laughs> Uh-oh.
เชี่ยนึกว่าพี่ยิม
Come and join the bloodshed already! I'm sorry it didn't
ไม่ต้องเชื่อ
Come on. I can't kill them all myself.
ตัวมันชุบอยู่
Never said you're before.
สวย เนี่ยจะเล่นพวกกูอีก100 ปีไอ้สัตว์กูไม่ได้การ์ดจอดีขนาดนั้นก็นำเลยนะ
Go here.
เจอละ
เดี๋ยวพี่ skill เปิดให้
The workshop. You're not
ไม่เยอะจังวะ
For you too.
กูตายกูโดนเฮียนั้นพุ่งเหลา
I need a moment, okay?
ก็วิ่งมาตรงพี่นะ
ทำไมก็
Never said this before.
ขอบคุณครับเออ
Leads up nice.
เกือบไปแล้ว
Brush up. You're a doll.
เชี่ยยื้อฉางไอ้สัตว์
Now I'm ready for anything.
เอายื้อฉางให้ตายสวย
That didn't work for you?
อยากได้คาตานะว่ะ
คานาตะ
นากาตะ
กะตากะตาเบบี้เกิร์ลกะตากะตาใช่
พวกมึงล้อเลียนกูอะ
พวกเธอ
มีกัปตันไพรซ์ด้วย
พวกเธอไม่ควรจะบูลลี่คนเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่นี่พวกเธอบูลลี่มันเหรอ
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนนี่เหี้ย
ทำอีกต่อ
I hope it's for you too.
โอ้โห
I love this
หายเด้งหมดเลย
Me and be healed.
โอ้ย
เชี่ยเสือ
ขย้ำ
โอ้ยตรงกูสองตัวโลมากข้างหลัง
โอ้ยหายไปไหนหมดวะ เอ้าแม่งทะลุไอ้เหี้ยนี่มาได้ไงวะเนี่ย
หลังเข้ากล้อง
โอ้โห
ตอนนี้ถ้าจบเร็วก็จะเบิ้ล แต่ถ้า
เบิร์ดเนาะ
น้อง ถ้าน้องๆเขาชาร์จตังค์เพิ่มก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าให้ฟรีก็เบิ้ล นี่เธอพูดอย่างนั้นเธอไม่ให้เกียรติเลยนะ ฉันน่ะ woman right นะ นี่มันยุคสมัยไหนแล้วเธอมาเล่นโจ๊กอะไรอย่างนี้ ถูกต้อง โตพูดดิ โจ๊กอะไรที่ตลกที่สุดเพื่อน
โจ๊กเหยียดเชื้อชาติ
แล้วก็
แค่โจ๊กเหยียดเชื้อชาติ
เชื้อชาติแบบไหน
ทุกเชื้อชาติ
มันไม่ใช่เหยียดเชื้อชาติมันต้องพูดว่าโจ๊กที่เหยียดกัน
มึงคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอแย่ว่ะ
ไอ้สัสกูไม่พูดแล้วไอ้เหี้ย ชอบชอบ
<laughs>
ชอบทำเป็นแบบเล่นบทอะไรอย่างเงี้ย กูละเหนื่อยใจอะมึงจริงๆอะ
เล่นบทเป็นคนดีของสังคมไหม
เออ นี่ตัว toxic เลยสัตว์
คือกูเป็นคนที่ balance สังคมเว้ยในวันที่พวกมึงพูดจาดีกูจะ toxic เองแต่วันที่พวกมึงพูดจา toxic กูจะเป็นคนดีให้
ไม่ไอ้เหี้ยไม่จริงไอ้สัตว์ไม่จริงเลย ถ้าวันใดที่มึงเห็นคน
จริง
เนี่ย
ปาหินมึงก็ไม่ได้จะไปหยุดปาบอกเขาว่าหยุดปาหินมึงก็แค่จะไปเคลี้ยงหินใส่เขาเพิ่มอีกคน
กูจะไปเรียกคนมาช่วยเควียงเพิ่มด้วย มีคนตามหลังกล้องเหมือนกันแล้ว
มัน
ข้างบนมีเกาะม่วงอยู่อีกมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะไม่มีวะ
ตบเหรอ โอ้ยกูยาหมดแล้วนะ โอ้ยหลังเข้ากล้องช่วยด้วยหลังเข้า
ดึงมันลงมาข้างล่างได้ปะ สู้ตรงบันไดไม่ได้
โอเคโอเค
โอ้ย
โต้เดินลงมาเดิน เอาจะไม่ให้เอามาลงมาไม่ใช่เหรอกล้อง ไปช่วยกล้องต่อ
ต้องลงมาได้ปะหรือไม่ลงใช่ปะ
ขึ้นไปเลยก็ได้พี่ พี่โต้ ฮิวก่อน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 
ยาหมด
มานี่มานี่มานี่
ขอยาเกาะยาเกาะโอเคขอบคุณครับพอละ
เราเอาแม่งจะตายตั้งสองตัวเลยนะเมื่อกี้
ใช่ครับ มันเปิดอันตินี้
พี่นึกว่าถอยพี่ก็เลยถอยโทษที
เออกูเห็นกล้องบอกให้เอาลงมากูพุ่งเหลาข้างล่าง
<chuckles> ไม่ค่อยเอาตัวรอดเท่าไหร่เลย เฮ้ย
อีลูกกะหรี่ สวยครับ
โอ้ย
อืม กดแพรรี่แล้วนะ <coughs>
Come out, come out, wherever you are!
อันนี้รีเฟกไม่ได้นะ เปิดอันตีอยู่
Oh, always use protection.
เพื่อนมันมาแล้วนะครับ
รอบอยู่เป็นกลุ่มได้เดี๋ยวพี่ช่วยติ
อืม
แม่งล่วงแล้วเอาตัวล่วง
Resolve.
ข้างหลัง
Nice.
แม่เย็ด จะเอากู
ที่แม่ง ดีจังเลยวะแม่
Oh, always use protection.
งกระโดดหยองหยองหนีไปตลอดเลยเจอมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ข้างหลัง
<laughs> Now I'm ready for anything. Oh, is that too rough for you? Oh, <laughs> was that too rough for you?
เอากันไหวเนาะ
ลองซอสม่วงโอเคพี่เก็บไปแล้ว
ตายละ
ได้เดี๋ยวไปเอาเก็บยาเกาะเล็กก่อน คือขอไปซื้อยงยาอะไรเรียบร้อยก่อนนะเพราะว่ายาขาดแคลนมากเลยนะ
ได้ เดี๋ยวก็เปิดเจอ
จะเข้าอย่างป่ะเพื่อน
แล้วแต่
ๆงั้นไม่เข้าก็ได้ถ้าถามกู
แล้วแต่
Could I have that? Pretty please.
วาเลน
เก็บเลย
เข็ดแล้วเหรอโตะ
เปล่าตอนนี้อยากเล่นยาวๆอ่ะ
อ้าว ผม mark ไว้อะ ไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่
เข้าวงวะ
พี่โตมีตัวอยู่แถวพี่อะ
รู้ได้ไงอ๋อเห็นแล้วจะเอาเหรอ
เอาดิสองตัวเอง
โอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ยังไม่ว่างยังไม่ว่างยิม
โอ้โหกูสองตัวเลยเหรอวะ
Well, you never said your safe word.
แป๊บนะเดี๋ยวไปช่วย ขอนิดนึง
เฮียทำไมสองตัววะ
Here we go. <laughs> Now I'm ready for anything. Oh, <laughs> you're that too, lucky.
ชื่อฉางอยู่แถวนี้
โอ้ยโอ้ยโดนยิง
วิ่งมาโคตรน่ากลัวเลยพี่โต
ช่วยด้วยโดนยิง
อะไรอ่ะ
<laughs> วิ่งมาโคตรน่ากลัวเลย
ไปเอากันปะ
สามตัวสามตัวมีสามตัว
Hate
มีตรงนู้นด้วย
อืม ปล่อยพี่ มันเก่งกว่า ดูจาก skill การยิงเมื่อกี้
Headshot โอ้ยมัน headshot กูเหมือนกัน
Move to my marker.
ไม่ไหวละ
Never mind.
ต้องสู้ระยะใกล้วะ
กูไม่มียาเกาะกูกำลังจะหมดนะ วงบีบวงบีบ ลืมดูเลยทุกคน
<laughs> Now I'm ready for anything.
มันตามมาแล้ว
เอาไงดีวะก็ มีคนเข้าหลัง
ไอ้เคี้ยนี่ไม่รู้จักเวลาจริงๆไอ้สัตว์
จุนนักไอ้สัตว์ จุนนักไอ้เหี้ย กูมีฮุกเยอะ
โอ้ยโอ้ยตรงกูสามคนเลย
เอ้ายิมไม่ได้มาพวกกูเหรอ
ก็ไอตัว
ขอยาก่อนแล้วก็ มีสตาร์ม่วงก็
สตาฟทองพี่เก็บไปเลย
โอเค
ก็ไอสามตัวที่ยิงเราอยู่ <laughs> ตามหลัง
I hope it goes for you too. I hope it goes for you too.
โอ้โหเชี่ยโยโซ สวยครับ
โห กูแตกอะ
ย้อนไปเก็บ ย้อนไปเก็บโซบูมก่อนดีกว่าพี่ หรือสู้ได้ก็สู้
กลัวฆ่าได้
เย็ดโดกะหรี่อิง damage 10,000 20,000เลยเหรอ
จริงเหรอกูไปทำอะไรมาวะ
เออ
<laughs>
โคตรเฟี้ยว
ก็เฟี้ยวเจียวมา
444 ด้วย โหแต่กูฮิว10,000เลยอะ
มันเป็นยุคของพี่พี่โต
โคตรเฟี้ยวกระเจียวหมา
นี่มันยุคของบอร์ดเกมเว้ย
ไปแล้วนะ